ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีสิ่งดีๆที่จะมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับผม ที่ผมถืออยู่นี้นะครับผมก็เป็น ชื่อว่าเวกิเวราครับเวกิเวรานี้นะครับผมจะช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนนะครับคนที่มีเป็นเลือดจางนะครับเป็นความดันเบาหวานนะครับตัวนี้ช่วยดีๆเลยนะครับผมตัวนี้มี สารนะครับสกัดจากว่านหางจระเข้นะครับ ตัวนี้ก็ซองเล็กจะเป็นขนาดนี้นะครับหนึ่งกล่องจะมีสามสิบซองนะครับผมตัวนี้ใช้ดีๆมากเลยครับการันตีที่สามกล่องครับสามกล่องการันตีเลยถ้าเป็นผู้ที่ อาจจะเป็นที่ผ่าตัดเสร็จใหม่ตัวนี้จะช่วยให้รักษาแผลหายเร็วนะตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องภายในโดยเฉพาะเลยนะครับชื่อว่าเวกิเวรานะครับผมตัวนี้ใช้ได้ดีมากครับขอแนะนำนะครับขอแนะนำให้กับทุกท่านนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าก็ลองเอาไปซื้อไว้เป็นประจำบ้านดีนะครับผมนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็น นี่ครับ กาแฟคอลลาเจน คอลลาเจนผสมกาแฟครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องกระดูกเสริมสร้างกระดูกนะครับตัวนี้ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับผมตัวนี้คอลลาเจนตัวนี้ขนาดย่อมเยาครับผมนะฮะหนึ่งห่อก็จะมีสิบแปดซองนะครับผมก็ราคาก็ไม่แพงครับสองร้อยกว่าบาทนะครับผมอยากจะ ขอให้เชิญชวนให้ทุกท่านนะฮะมาดื่มนะครับกาแฟคอลลาเจนนะครับผมของเราที่อยู่ข้างด้านล่างนี้ก็เป็นอ่าอันนี้โสมเพื่อสุขภาพนะครับผมอ่าเราสนใจตัวไหนนะครับก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาดื่มโสมเพื่อสุขภาพตัวนี้ก็เวกิเวราที่เรียกว่าคลอโรฟิลครับเสริมสร้างเซลล์ด้านในได้ดีนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยได้หลายๆเรื่องนะครับสนใจไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาได้นะครับผมวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับผม
เก็บชีวิต